ของ
ที่เขาซื้อมาให้หน่อยฮะ
ตลกดีครับ ทีมงานทุกคนรวมถึงผมด้วย
เขาซื้อมาดูแลใช้ดูแลเด็กนะคะมีหลายอย่างเลยเครื่องชงนมอัตโนมัติเครื่องนึ่งขวดนม
กระซิบคุยกัน ตั้งแต่เริ่มหา ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ผลหรอกครับ
นมแล้วก็ผ้าอ้อมสำเร็จรูปยี่ห้อใช้อย่างดีค่าใช้จ่ายในการดูแลเดือนละประมาณ 10,000 บาทค่ะมีรถเข็นเด็กด้วยมีเปลด้วยแล้วก็มีคอกกั้นเด็กซึ่งมีนวมอย่างดีนี่แหละ
เพราะว่าพวกงูไม่ได้ยินเสียงผ่านอากาศนะ ก็คือ ต่อให้เราคุยกันดังแค่ไหน งูก็จะไม่ได้ยินหรอกครับ
นี่มีเสียงของคุณยายนะฮะ
สิ่งที่ต้องทำจริง ๆ คือเดินอย่างระมัดระวัง
ทุกอย่าง
เพราะงูรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ไวมาก
เห็นไหม
และจะหายตัวไปทันทีที่ได้ยินเสียงอะไร
คำถามคือตอนนี้บ้านหนิงมีของพร้อมหรือยังจะเอาลูก
โอ้โอ้ ดูแล้วน่าจะไม่ง่ายเลย
300,000อย่าลืมนะหนิงนะ
ได้ถ่ายไว้ไหม
เขาขอมานะ
ถ่ายครับ
นี่ดูดิฮะ
ปัดทูพยายามจะทำเท่แท้ๆโอ้
คุณยายซื้อของให้เด็กเต็มบ้านเลยอะ นี่ ตอนหนิงท้องหนิงไม่กล้าบอกแม่
จิ้งเหลนด้วง ล้อเล่นหน้าจริงเหรอ
วันนี้ลูกหลุดออกมาปุ๊บจะมาเอาลูกกลับ
ฝ่ายเสียงทำผลงานได้ดีกว่าผมอีกนะ
เอาฟังเสียง แม่ธีรวัฒน์หน่อยฮะ
โอเค คงต้องจับแบบเบามือมากๆเห็นได้ไงทำไมผมถึงไม่เห็น
เขาให้ก็กินลูกคือกินนม แม่ยังสามน้ำมือละสองเทีย
จิ้งเหลนด้วงมักจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นงูเพราะมันเหมือนงูครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นพวกจิ้งเหลน หรือกิ้งก่าที่ไม่มีขามหัศจรรย์มาก ค้นหากันต่อไป
เขาเลี้ยงง่าย